พวกเราบรรดาอาจารย์ที่ได้สอนนักศึกษามาโดยตรง รู้สึกประทับใจ ในความเป็นตัวของตัวเองในหมู่นักศึกษาภูมิใจในการกล้าแสดงความคิดเห็นและการกระทำในสิ่งที่ตนเห็นเห็นชอบและควร และรู้สึกความภูมิใจในการแสดงออกของนักศึกษาในเรื่องที่มีความสำคัญในส่วนรวม ที่ให้เห็นว่านักศึกษาเหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต
สิบสี่ ตุลาคือสัญลักษณ์ของพลังประชาชน ถ้าเป็นทั่วประเทศก็นับล้าน พร้อมใจออกมาเดินเพื่อจะแสดงเจตนารมณ์ว่าต้องการประชาธิปไตย จะบอกว่าคนเดือนตุลาตายแล้วนะ ความจริงคำนี้มันไม่ดำรงอยู่ตั้งแต่แรกอะ เพราะตั้งแต่ออกจากป่ามานะ โอ้ยกระจายกลายเป็นกี่กลุ่มอะ แต่ว่าสำหรับตัวเองคิดว่าสามารถสบตากับโลกและสังคมและตัวตนในอดีตได้อย่างเต็มตา เราไม่ใช่นักยุทธศาสตร์นะคะ เป็นแค่มวลชนนักศึกษาที่เข้าร่วมด้วยใจอะค่ะ เพราะฉะนั้นการดำเนินแผนการแล้วแต่ผู้นำเขาจะคิดอะไร คืนวันที่ สิบสาม หลังจากเกิดเหตุยิงกันอะไรต่ออะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เราก็ ยังอยู่ที่อนุสาวรีย์ แล้วก็มาตั้งศูนย์ปวงชนชาวไทย ท่ามกลาง ความไม่สงบทั้งหลาย ในความมืดด้วย แล้วก็พยายามจะต่อรองให้หยุดยิง ต่อรองให้บรรลุจุดประสงค์ของการเรียกร้องตั้งแต่แรก เพราะว่าตอนนั้น บรรดาผู้นำที่เคยอยู่บนเวทีก็กระจายหายกันไปหมด แล้วยุคนั้นมันไม่มีมือถือไงติดต่อไม่ได้ ก็แค่พยายามแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าค่ะ คือกลาง ก็มีการเอ่ออะไรนะ ยึดรถเมล์เผาป้าย เผากองสลากอะไรต่ออะไร เพราะประชาชนกำลังแค่ว่าเดือดดาล ที่โดนยิงก่อน แล้วความรุนแรงในตอนกลางคืนก็ยิ่งหนักกว่า คือมีการยิงลงมาจากยอดตึกด้วย อันนี้อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันได้ ตอนนั้นเราอยู่กลางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
มือเปล่าตีนเปล่าก้าวหน้าถึงจะถูกเข่นฆ่าไปเป็นทีถือหลักศักดิ์สิทธิ์เสรีพูดกันดีๆแล้วตั้งนานเจ้าเจ้าสาวเอ๋ยเจ้าเคยแล้วหรือยังเจ้าเจ้าสาวเอ๋ยเจ้าเคยแล้วหรือยัง ตายเพื่อสร้างตายเพื่อสร้างเสรี
ถ้ามองแบบเป็นประวัติศาสตร์นะ มันมาเป็นขั้นตอนไม่ใช่ว่าทุกอย่างสำเร็จภายในชั่วข้ามคืนหรือว่าเหตุการณ์เดียว ไม่ว่าประเทศไหนก็อย่างนั้นทั้งนั้นน่ะ แต่ว่า สิบสี่ ตุลาคือสัญลักษณ์ของพลังประชาชนนะ ซึ่งไม่เคยมีอะไรที่เรียกว่า คนนับแสน ถ้าเป็นทั่วประเทศก็นับล้าน พร้อมใจออกมาเดินเพื่อจะแสดงเจตนารมณ์ว่าต้องการประชาธิปไตย อดีตกับปัจจุบันมันต่างกันเยอะ ส่วนใหญ่จะ มีมีคนพยายามพูดว่ามันวนอยู่ในวัฏจักรเดิมอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งจริงบ้างไม่จริงบ้างอ่ะขอบอก อย่างเอาง่ายๆประเด็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการพูดอ่านเขียนและชุมนุมเนี่ยนะ ตอนนี้มันเยอะกว่าเดิมมากแม้ว่าจะมีความรุนแรงการปราบปรามอะไรดำรงอยู่ก็ตาม ใครคือคนตุลา อย่าถามไถ่ ถ้าโลกไร้ซึ่งศรัทธา กล้า พูดเขียน ประวัติศาสตร์ขาดหน้าในห้องเรียน รอแสงเทียน แห่งปัญญา มาส่องทางนัยยะในที่นี้ก็คือว่า อย่ามาถามเรื่องตำนานเรื่องคนเดือนตุลาถ้าข้อเท็จจริง ไม่มีใครรู้ไม่ได้รับการเผยแพร่ไม่มีการศึกษาจะบอกว่าคนเดือนตุลาตายแล้วนะความจริงคำนี้มันไม่ดำรงอยู่ตั้งแต่แรกอะ เพราะตั้งแต่ออกจากป่ามานะโอ้ยกระจายกลายเป็นกี่กลุ่มอะ บางกลุ่มถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์เดือนตุลาอ้าวโดนด่าอีกว่าเอ้ย ย้ายจุดยืนขายวิญญาณไปเป็นนักการเมืองอ้าวมันก็ไม่ใช่ รุ่นเดียวกันทั้งหมดอะคำนี้จะโดนนำหยิบยกไปใช้ ส่วนใหญ่ก็ก็เพื่อจะ มุ่งไปที่กลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นเป้าสำหรับ วาทกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง
จิระนันท์ พิตรปรีชาในวันนี้ครับยังเป็นคนเดียวกันกับคนในยุค ห้าสิบ ปีที่แล้วหรือเปล่า
นี่นะคนที่ชอบมาถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีบทบาทการเมืองทำไมอะไรต่ออะไรยังเป็นคนเดิมหรือเปล่านะเฮ้ยไม่ใช่คนเดิมแก่ขึ้นห้าสิบปีอย่าใช้คำว่า move on เลยจากจุดเริ่มต้นวันนั้น ตัวเรายังคงอยู่แต่เราทำหลายอย่างมากไงเพราะฉะนั้น ไม่ใช่คนเดิมแต่จิตวิญญาณอาจจะคงเดิมไม่พูดแล้วคำว่าคนเดือนตุลาทางใครทางมันละมั้งแต่ว่าสำหรับตัวเองคิดว่าสามารถสบตากับโลกและสังคมและตัวตนในอดีตได้อย่างเต็มตา